สรุป quest ลาปาสกิกาแม็กเวลโกตีไว้ดีนะ เอาไว้แทงไปดูข้อมูลเปรียบเทียบกัน สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ เราจะมีกิกาแม็กลาปาสมาให้ตีในวันอะไรวะ ลืมอีกแล้ว วันอาทิตย์ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอ อุ้ย ดูในแผนไอปฏิทินกิจกรรมก่อนละกัน ลาปาสกิกาแม็ก จะมาในวันที่ อะไร นี่ วันเสาร์ที่จะถึงนี่เลยวันเสาร์ที่19นะครับวันเสาร์ที่19แล้ววันอาทิตย์ก็มี ไอ้นี่นะ Community Day นี่ Community Day นะครับ ว่ากันไป นะฮะ ปืดเดี๋ยวนะ มาพูดถึง ลาปาสนะกิกาแม็กควรจะตีเก็บไว้นะครับลาปาสกิกาแม็กเนี่ย นะผมมีอยู่ พอดีช่วงนั้น ไปฮ่องกงใช่ไหม นี่ผมก็มีอยู่นะฮะ ก็ลาปาสกิกาแม็กเป็นตัวที่นะครับในอนาคตเนี่ย เราจะใช้ในการเอาไปตี ลาติโอสกับลาติอาสนะครับโดยลาปาสกิกาแม็กเนี่ยนะครับเขามีท่า Max Resonance นะครับซึ่ง เป็นท่า น้ำแข็งนะครับแล้วลาติโอสลาติอาสเนี่ย แพ้ท่าน้ำแข็งนะครับตอนนี้ มีกิกาแม็กตัวเดียวที่ปล่อยท่าน้ำแข็งได้นะครับก็คือตัวนี้แหละแล้วตัวนี้ผมอัพไป max ยังเนี่ย max แล้วด้วย นะครับ นี่ นะฮะ IV เหรอเท่านี้แหละนะไม่สนอัพ max นะฮะ นะ IV ไอตัวไหนที่ผมอัพ ก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่นะอย่างตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้อัพ max แบบ นะนี่ก็ IV แค่นี้เองเอาไปใช้ได้ครับ ใครบอกใช้ไม่ได้บ้างเนี่ยอัพ max นะ ธรรมดาที่ไหน นะฮะนี่ นะฮะ IV แค่นี้ใช้ได้ นะครับทีนี้ มาพูดถึง quest กันก่อนนะครับว่า quest มันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ quest กิกาแม็กนะฮะลาปาร์ต Max Battle Day นะครับมันก็จะเริ่มวันนี้แหละผมก็เริ่มทำไปแล้ว อันแรกนะครับ หา Particle ให้ได้ 500 ตอนนี้ผมหาได้ 300 นะฮะ แล้วก็อันที่สำเร็จไปแล้วก็คือ ตี Max Battle 1 ครั้งให้ชนะนะครับ แล้วอันที่ 2 ก็คือ Win Max Battle 3 ครั้งนะฮะ แล้วก็จับ Max Battle Max จับ Max โปเกมอนนะครับ5ครั้งโอ้5วันเนี่ยสบายนะฮะหรือวันนี้ใครก็เสร็จแล้ว แล้วก็ไอที่คำถามเยอะมากที่สุดก็คือ Level Up Max Move 3 ครั้ง อ่ะ Level Up Max Move ยังไงนะเดี๋ยวผมให้ไปดูโปเกมอนไดนาแม็กสักตัวหนึ่งนะฮะโปเกมอนไดนาแม็กสักตัวหนึ่งไดไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แล้วกันไดนาแม็กหรือกิกาแม็กก็ได้นะครับ แต่ถ้าอัพเนี่ย ผมก็แนะนำให้ไปอัพที่ ตัวกิกาแม็กนะครับ นี่นะฮะอย่างตัวนี้อัพไปยังนี่ level up ทำยังไงนะฮะ level up ก็ ไหนอันนี้ผมดันไปแล้วเนาะ level up ก็คือกด นะฮะ นี่อันนี้คือ level up คือ level up จาก 1 ไป 2 เห็นไหมก็กด ปึ้ง เห็นไหม1ไป 2แล้วก็2ไป3ไหม นะ2ไป3ก็ได้นะครับนี้ ผมสมมติผมอัพไป2ไป3นะฮะ นี่ผมอัพไปเลยผมไม่ห่วง candy ไม่ห่วงอะไรทั้งนั้นนะฮะ แล้วปลดล็อกล่ะนะครับในนี้เขาบอกให้ level up ใช่ไหม ไหน นี่เห็นไหม level up ไป2ละเหลืออีกอันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งคือ unlock max move นะฮะ unlock max move ก็ไปตัวไหนก็ได้ Gigamax Dynamax ได้หมด เอาตัวที่จะใช้งานอ่ะ คือตัวแท้งบางทีไม่ต้องก็ได้นะ นี่ unlock จริงๆผมไม่ค่อยได้ใช้ Max Guard กับ Max Spirit นะครับ สมมุติผม unlock ตัวนี้ นี่หมดแล้วอันนี้ candy หมดไม่เป็นไรไปตัวอื่น ตัวไหนตัวนี้ ตัวนี้ละกัน นะฮะ นี่ นะฮะ unlock ก็คือกดไอ้ตรงสีเทาๆเนี่ยนะฮะจาก locked นะจากล็อกเป็นเลเวล1นะอันนี้ก็ไม่มี candy เช่นกัน ไม่ใช่ไม่มี candy สิ ไม่มีไม่มี can อ๋อไม่มี particle ผมต้องไปเก็บ particle ก่อน นะฮะ particle หมดแล้วไปอัพเมื่อกี้หมดแล้ว นะฮะ ก็ เนี่ยคือวิธีการ unlock กับ level up นะฮะ ผมให้ดูอีกทีหนึ่ง นะฮะ ปืดปาด นะ กดนะฮะ unlock ก็คือจากสี level up ก็คือจากสีแดงๆนะlevel up นะ level up นะ นี่จากสีแดงๆเนี่ย up จากเลเวล1ไป2 2ไป3นะ3ก็คือ max unlock ก็คือจากอันที่เป็นสีเขียวๆเทาๆ เนี่ย unlock นะครับอ่ะเดี๋ยวผมหา unlock สักตัวหนึ่งวะ นี่ อันนี้ก็โอ้โหนี่ก็ไปแล้ว โอ้ผมไม่มี particle อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เป็นอันรู้กันเนาะช่องเราน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะนะฮะ แล้วเพิ่มพลังโปเกมอน10ครั้งอันนี้ก็ไม่น่ายากนะ เพิ่มพลัง พาซิเมียน5ครั้งพาซิเมียนมียังวะ power up พาซิเมียนนะครับ power up พาซิเมียน ตัวธรรมดาได้ไหมวะ นี่เพิ่ม นี้ ผ่านเหมือนกันเห็นไหม ผ่านเหมือนกัน นี่ นะฮะก็แล้วแต่พวกคุณนะคือตัวธรรมดาก็ได้ไดนาแม็กก็ได้นะ ผ่านเหมือนกันนะครับตัวนี้น่าไป นี่นะ อันนี้ละกัน นี่เพิ่มพลังปั๊มปั๊ม 7นี่เห็นไหมเพิ่มอีกอันหนึ่งเพิ่มอีกอันหนึ่ง ตัวธรรมดาก็ได้ไดนาแม็กก็ได้นะเพราะมันไม่ได้กำหนดไว้นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมตรงนี้ก็จะผ่านและเดี๋ยวผมก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปหา นี่เห็นไหมผ่านตัวธรรมดาก็ได้ นะ Unlock Max Move เดี๋ยวผมไปหาไอ้ Particle ก่อน นะฮะแล้วก็มาทำก็จะผ่านง่ายๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ มีตี อะไรอะเวลเมอร์ผมอยากให้ตีเก็บไว้นะเพราะว่าเอาไปเป็นตัวแท้งได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเวลเมอร์เอาไปเป็นตัวแท้งยังไง อ่ะทีนี้มาดูโอ้ยทีนี้แม่
ทุย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เนอทั้งนั้น ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบระหว่างลาปาสนะครับกับเวลลอดนะครับ ลาปาสเนี่ยเป็นโปเกมอน น้ำแข็ง นะน้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำนะส่วนเวลลอดเป็นน้ำอย่างเดียวนะครับMax CP ของ ลาปาสเนี่ย นะฮะ2,900 ของ เวลลอด 2,500 นะ Max CP อาจจะน้อยกว่า นะครับ ส่วน base stat ที่น่าสนใจก็คือ Attack ของลาปาสเนี่ยน้อยกว่าเวลลอดนะครับแต่สิ่งที่เราไม่สนใจนะฮะเราสนใจตรง HP นะฮะ HP ความอึด นะฮะ เวลลอดเนี่ยสูงกว่าลาปาสพอสมควรนะพอสมควรนะครับ พอสมควรแล้วก็ เวลลอดเองก็ แพ้ธาตุน้อยกว่านะแพ้แค่ ไฟฟ้ากับพืชนะครับแพ้แค่ไฟฟ้ากับพืช นะครับ ส่วนถ้ามี Water Gun เหมือนกันนะมี Water Gun เหมือนกัน มี Blizzard นะครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกถ้าเอาไปแท้งเวลลอดน่าสนใจที่จะลองนะ เวลลอดน่าสนใจที่จะลอง นะครับเวลลอดน่าสนใจที่จะลอง นะฮะส่วนลาปาสเดี๋ยวว่ากันก็หาเก็บไว้ด้วยละกันนะครับหาเก็บไว้ด้วยละกันอ่ะเดี๋ยวผม มี คลิปตีนะไม่ยากตีไอเวลเมอร์ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับเอาไปดูกัน ทีนี้คลิปนี้มาดูการตีเวลลอดกันบ้างนะฮะตัวแท้งผมใช้ลาปาสนะ แล้วก็ตัวตีนะครับตัวทำ damage ผมใช้วีโนซอร์นะครับตัวนี้ตีไม่ยากจริงๆไม่ต้องจัดอะไรมากมายหรอกนะฮะ ผมจัดให้ดูคือเวลาแท้งเราจะแท้งด้วยตัวที่กันนะครับเวลาตีเราก็ตีตัวที่ชนะธาตุนะฮะตีไปด้วยราปาสนะครับ ก็คือ <coughs> ตัวแท้งเนี่ยปกติ ไม่ต้องไปเพิ่มท่าอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะใช้ท่าแรก นะครับของท่าธรรมดาไม่ได้ใช้ท่ามงท่าแม็กอะไร นะฮะก็ต้องใช้ท่าที่เก็บ energy ให้ไวที่สุดแล้วรู้สึก ตอนนี้นะครับ มันกดไปที่ particle เอ้ยไม่ใช่กดไปที่ปุ่มพลังงานไม่ได้แล้วสัญลักษณ์พลังงานกดแล้วมันไม่โดดไปไม่เหมือนคราวก่อนเนี่ยผมพยายามกดแล้วมันไม่โดดไปนะฮะต้องปัด มันถึงจะไป นะครับก็ เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับนี่ตีไปแล้วก็เก็บ energy ปุ๊บพอตอนแปลงร่างเราก็ต้องใช้ตัวตีมาเนี่ยเห็นไหมฮะ ผมถึงไม่ค่อย อัพ เกราะหรือว่า อะไรอ่ะ ไอเพิ่มพลังอ่ะ นะฮิวเพราะอะไรเพราะตอนฮิวเนี่ย เราไปฮิวตัวตีซึ่งตัวตีมันไม่ได้เจ็บอะไรดูดี นะครับประมาณนี้ นะฮะก็ชนะก็หาเก็บไว้ด้วยนะครับเอาไว้เป็นตัวแท้ง หาเก็บไว้ด้วยเอาเป็นตัวแท้งนะครับสำหรับเวลเมอร์แล้วก็กลายร่างไปเวลลอด ไม่ต้องอัพท่าตรงท่าตีท่ามงท่าแม็กแต่ถ้าใครอยากอัพก็ไม่ว่ากัน นะครับนี่ก็จับง่ายๆตีง่ายๆแบบนี้เลยนะครับวันนี้ตอนเย็นจะมีเวลลอดเวลเมอร์ออกมาให้ตีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้ทั้งวันก็มีแหละนะครับอ่ะก็ตีไว้ด้วยละกันนะฮะเอาไว้เป็นตัวแท้งนะครับ ไม่รู้ดีไม่ดีผมให้ตีไว้ก่อน <laughs> เอาอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์นะครับแล้วก็สับไข่ให้ผมด้วยนะครับ
ยังจะไปต่อวันมันต้องมาสักที รอยไม่มีใช่นี่มือเย็นหากโชคดีอาจจะตัวสีแตกต่างก็ได้ Pokemon Go.